ลูกรักทั้งหลาย สำหรับตอนนี้พ่อก็จะขอย้อน กลับไปถึงเริ่มการเดินทางไปปักใต้ การเดินทางไปปักใต้นี้เราเริ่มกันตั้งแต่วันที่ 15 เมษายน 2521 รถที่ได้อุปการะในคราวนี้ก็คือ 1 นิสสัน E20 ของแม่ปิ่นพวงทอง ที่มอบไว้ให้แก่ศูนย์เป็นการใช้ในกิจการของศูนย์1คัน แล้วก็รถเบนซ์ของพันเอกแพทย์หญิงวีวันคำนวณกิจ มอบไว้ให้ศูนย์ใช้สอยในกิจการของศูนย์อีก1คัน ก็แล้วรถไดน่า ซึ่งตีเล็กเนื้อสัน เจ้าของบริษัทขายรถยนต์ซูบารุ มอบไว้เพื่อกิจการของศูนย์อีก1คันเป็นรถครัว แล้วก็ มีรถ แลนด์โรเวอร์2ตอน ซึ่งพลโททนทองสุวรรณทัตเจ้ากรมยุทธการทหารบก และผู้อำนวยการศูนย์ร่วม แห่งกองบัญชาการทหารสูงสุดได้กรุณาส่งมาให้ สงเคราะห์เนื่องในการใช้บุกป่าผ่าดง และก็มอบจ่าสิบเอก1ท่าน เป็นผู้ควบคุมรถ และให้เงินค่าน้ำมันค่าใช้จ่ายประจำรถมาอีก 3,000 บาท นับว่าทุกท่านเป็นผู้มีพระคุณกับพ่อมาก เราจะมีสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ใช้ได้ก็เพราะอาศัยความเกื้อกูลของท่านทั้งหลายตามที่กล่าวนามมาแล้วนี้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากวันที่ 20 นี้ไป ในระหว่างที่พ่อพูดอยู่นี่พ่อพูดอยู่ที่ตชด.เขต 8 อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช รถที่ ท่านพลอากาศโทหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์ ที่เราให้นามว่ารถตรงเตง หรือว่ารถอีซูซุจุบรรจุคนใน20 คนเศษก็กำลังพาคณะของลูกหลาน ลูกที่รักจากกรุงเทพมาสมทบกันที่ทุ่งสง เป็นนั้นว่าการเดินทางจะเป็นไปได้ดีก็เพราะอาศัยความเมตตาปราณีของท่านผู้มีความดีทั้งหลาย องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าสุขโทญาณโทโหติ ซึ่งแปลเป็นใจความว่าผู้ให้ยวดยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุข พระพุทธเจ้าหมายความว่าถ้าเราสงเคราะห์ในการเดินทางของบุคคลอื่น เป็นการให้ความสุขกับเขาแต่ความสุขนั้นก็ จะสะท้อนมาถึงเรา รวมความว่าการที่เราบังเอิญจะต้องเกิดในชาติต่อไปอีกถ้าเพิ่งมี เราก็จะกลายเป็นคนที่มีพาหนะใหญ่ไปไหนมาไหนได้สะดวก สำหรับเรื่องนี้พ่อของดเว้นไว้ทางฟังเพียงเท่านี้ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ให้ความเมตตาปราณีต่อศูนย์สงเคราะห์บุคคลผู้ยากจนในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชประสงค์ให้แต่งให้ตั้งขึ้น โดยมีพ่อเองเป็นผู้ควบคุมศูนย์ ฝ่ายพระก็มีสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์วัดสามพระยาเป็นประธานอุปถัมภ์ ฝ่ายฆราวาสก็มีพลเรือเอกจิตสังฆดุลเป็นประธาน แล้วก็มีเจ้าหน้าที่หลายคนที่ร่วมงานถือว่าเป็นกรรมการทั้งหมด บรรดาลูกรักของพ่อทุกคนพ่อถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของศูนย์ แต่ว่าเป็นที่น่าเสียดายที่ศูนย์นี้ไม่มีทั้งเงินเดือนไม่มีทั้งเบี้ยเลี้ยง ลูกๆทุกคนต้องทำงานกันเหน็ดเหนื่อยสายตัวเกือบจะขาดไม่มีใครเคยปริปากพูดเรื่องว่าไม่มีความสุขไม่มีความลำบาก และก็เสียสละทั้งแรงงานเสียสละทั้งเงินช่วยเหลือเกื้อกูลในการเดินทาง แต่ความจริงพ่อคิดว่า ถ้าลูกไม่ยอมบริจาคทรัพย์เลย จะช่วยแต่แรงงานและพ่อจะต้องออกเบี้ยเลี้ยงให้ลูก เพื่อให้กินมีความกินอยู่เป็นสุขในขณะที่ปฏิบัติงานเท่านี้ก็เป็นที่พอใจของพ่อแล้ว พ่อคิดว่าการจะจ้างคนอื่นคงทำไม่ดีเท่าลูก แล้วก็เงินก็อย่าเสียมากงานจะได้น้อย แต่ว่าลูกรักของพ่อทุกคน แทนที่จะเป็นคนรับเงินกลับก็เป็นคนจ่ายเงิน แล้วก็ทำงานทุกอย่างอย่างนี้เขาเรียกว่าไม่ใช่ทำงานฟรี แต่ว่าทำงานเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ด้วยจ่ายทรัพย์ด้วย ฉะนั้นเวลาที่เราจะปฏิบัติงานกันจริงๆแต่ละคราว จึงมีพระบ้างมีพรหมบ้างมีเทวดาบ้างประชุมกันขนาดหนัก ท่านร่วมกันโมทนาท่านถือว่าเป็นงานที่เนื่องโดยปรมัตถบารมี ฉะนั้นบุคคลใดถ้ามีกำลังใจเข้าถึงปรมัตถบารมีงานที่ทำก็เป็นปรมัตถปฏิบัติคำว่าปรมัตถ์แปลว่าอย่างยิ่ง หมายความว่าลูกมีกำลังใจที่เป็นมหากุศลสูงอย่างยิ่ง เพราะงานที่ทำนั้น เป็นกิจกรรมที่เป็นมหากุศลอย่างสูง เพราะว่าเนื่องจากเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาทั้งสามประการ ตอนนี้ขอย้อนกลับวัด วันที่ 14 เมษายน 2521 พ่อได้มีโอกาสเข้าไปเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตอนจะกลับพระองค์ทรงทราบว่าวันที่ 15 จะเดินทางไปภาคใต้ จึงได้มีพระดำรัสว่าผมขอฝากงานด้วยนะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่าพระองค์ไม่มีเวลาอยู่ไปเยี่ยมคนได้ทุกจุด เราก็ต้องช่วยกันทำ จะถือว่าประเทศนี้เป็นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์เดียวก็หาไม่ ถ้าคิดอย่างนั้นไม่ถูกต้องคิดว่าประเทศนี้เป็นของเราทุกคนที่อยู่ในเมืองไทย และก็คนทุกคนที่อยู่ในเมืองไทยเป็นพี่เป็นน้องกัน ร่วมเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกัน จุดนี้จุดหนึ่ง วันที่เมื่อจะเจอการเฝ้าพ่อก็กลับคืนนั้นมีหน้าที่ ขับรถมา ร่วมด้วยบุคคลที่นั่งมาด้วยคนหนึ่งคือพันจ่าเอกสาย เวลาเช้าเราก็เดินทางกันจากวัดเวลา 7:30 น.ผ่านเขต อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาท ผ่านเขตอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาท เข้าดง เทพรัตน์ ดงเทพรัตน์นี่เป็นดงประวัติศาสตร์ถ้ามีโอกาสพ่อจะคุยให้ฟัง ตอนนั้นมาก็ผ่านหน้าวัดท่าช้างเป็นวัดที่เราร่วมกันสร้างและก็เป็นสาขาของศูนย์ เห็นโบสถ์สวยกุฏิสวยบริเวณดีพ่อก็ชื่นใจ หลังจากนั้นรถของเราก็ผ่านอำเภอเดิมบาง เขตอำเภอเดิมบางนี่เป็นเขตประวัติศาสตร์ แล้วก็ผ่านตลาดนางโบสถ์ ตลาดนางโบสถ์ก็เป็นตลาดประวัติศาสตร์ ผ่านเขตอำเภอสามชุก อำเภอสามชุกที่พ่อใหญ่จะเรียกว่าอำเภอสาวชุก เพราะในเขตนี้มีเขานมนาง แล้วก็เขานางบวช แล้วก็ อะไรตำบลศพหรือวัดศพอะไรเนี่ยพอจำไม่ได้ ชื่อท้ายมันลงศพศพแปลว่านางตายคือก่อนที่นางจะบวชนางก็ตัดนมก่อน ตัดนมแล้วก็โยนไปมันก็กลายเป็นภูเขาสองลูก มองคล้ายๆกับนม ตัดแล้วก็บวชเป็นพระบวชพระต่อมาก็ตาย ดีไม่มีวัดเผาศพและเขาเผาศพอีกด้วย หลังจากนั้นเดินทางต่อมาก็ผ่านเขตอำเภอศรีประจัน เขตอำเภอศรีประจันนี้ก็เป็นเขตประวัติศาสตร์เอาไว้โอกาสหน้าคุยกัน ต่อมาผ่านหลังประตูน้ำโพพยาอันนี้มองไม่เห็น เข้าเขตจังหวัดสุพรรณบุรีเข้าเขตอำเภอเมืองอำเภอเมืองนี่ สมัยก่อนเขาเรียกว่าอำเภอท่าพี่เลี้ยง ไอ้ท่าพี่เลี้ยงนี่พ่อก็ไม่ทราบว่าใครเลี้ยงใคร รถวิ่งผ่านมาเห็นป้ายบอกว่าวัดลาวทองอยู่ขวามือ เห็นวัดลาวทองไปสมัยก่อนพวกเคยรู้จักพ่อไม่ได้ไปจังหวัดสุพรรณบุรีมา ตั้งแต่พ.ศ. 2497 เวลานี้จังหวัดสุพรรณบุรีแปลกไปมาก วัดลาวทองเคยห่างจาก ตลาดจังหวัดจริงๆ3 กิโลเมตร แต่ว่าถ้าว่าเวลานี้วัดราวทองก็อยู่ในเขตของเมืองเสียแล้วเขตเมืองขยายออกมามาก พอเห็นวัดราวทองก็สะดุดใจ คิดถึงบุคคลคนหนึ่ง ในสมัยขุนแผนเขาเรียกว่านางลาวทอง ความจริงนางลาวทองคำว่าลาวทองนี้ไม่ใช่ชื่อจริงๆชื่อจริงๆของท่านผู้นี้นับในอดีตกาลนานมาแล้ว มีนาม โสภาค เมื่อเห็นป้ายวัดลาวทองก็นึกว่าวัดนี้ก็เป็นวัดประวัติศาสตร์ ที่มีความสำคัญอยู่มาก ที่น่าจะรู้แต่ก็ไว้รู้ในตอนหลังตอนนี้คุยกันเรื่องเที่ยวกันซะก่อน เมื่อเห็นวัดลาวทองก็นึกถึงท่านพลอากาศโทหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์เจ้ากรมสื่อสารทหาร ท่านมีความสนใจในทรัพยากรของประเทศ ตามเขตก็ได้ยินข่าวมาว่า ในเขตแห่งตั้งแต่ประตูน้ำโพพยา ถึงตัวจังหวัดสุพรรณบุรีเดิมมันยาว8 กิโลแต่เดี๋ยวนี้คงจะเหลือ5 กิโลเพราะเขตจังหวัดขยายไปไกล แล้วก็8 กิโลสี่เหลี่ยมจัตุรัส จะเป็นจุดที่มีน้ำมัน แหล่งน้ำมันใต้ดินมากพอสมควร จุดที่ใกล้ใจกลางจริงๆก็คือ บ้านสนามชัย บ้านสนามชัยนี่มีวัดวัดหนึ่งเขาเรียกว่าวัดพระจะหมื่นไวยวรนาถ แต่ว่าสภาพของวัดหมดไปสมัยที่พ่อไปพบ มีแต่เจดีย์แต่ว่าเจดีย์ก็กร่อนเต็มที สงสัยว่าดีไม่ดีเวลานี้เจดีย์ก็กลายเป็นพื้นดินไปแล้วแทรกเตอร์คงจะไถหมด จุดใกล้ๆนั้นจะเป็นจุดแหล่งกลางของน้ำมันที่จะพึงหาได้ในประเทศไทย คือว่าหนึ่งในจุดหนึ่งในหลายพันจุด จนหลายหมื่นจุด ครั้นผ่านวัดลาวทองมาแล้วก็ประเดี๋ยวเดียวก็เห็นศาลาว่าการศาลากลางประจำจังหวัดและศาลจังหวัด พ่อก็งงเต็มที สมัยก่อนมีคนบอกว่าจังหวัดสุพรรณบุรีพ่อเห็นว่าไม่ใช่ของแปลก แต่เวลานี้เข้าจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วไม่รู้เรื่องเลย เอาเรื่องอะไรไม่ได้เลย ไม่รู้อะไรทั้งหมด เป็นอันว่าผ่านหน้าศาลากลางจังหวัด ถึงสามแยกก็เลี้ยวขวาข้ามสะพาน พอเลี้ยวไปขวามือก่อนสร้างสะพานเขาเขียนป้ายว่าวัดโพคราน วัดโพครานนี้ก็เป็นวัดประวัติศาสตร์สำหรับพระกินน้ำตาลเมาเหมือนกัน เยื้องหน้าวัดโพครานนิดหนึ่งเป็นวัดสารพีไม่ไกลกันนัก เมื่อข้ามสะพานมาแล้วเห็นเจดีย์เก่าๆนั่นคือวัดพระธาตุ วัดพระธาตุหรือว่าวัดพระบรมธาตุ เขาถือกันว่าถ้าวัดไหนถ้าจังหวัดไหน มีนามว่าวัดมหาธาตุคนดีวัดพระธาตุคนดีวัดนั้นเคยมีเมืองหลวงเป็นเมืองหลวงมาก่อน สำหรับจังหวัดสุพรรณบุรีก็เคยเป็นเมืองหลวงมาก่อนในอดีต เมื่อข้ามรถวิ่งมานิดเดียวซึ่งสมัยก่อนต้องเดินกันนาน ก็เข้าถึงวัดป่าเลไล วัดป่าเลไลกำลังมีงานประจำปีพอดีรถคับข้างคนคับข้างมาก งานเทศกาลในจังหวัดสุพรรณบุรีที่มีความสำคัญที่สุดก็คือวัดป่าเลไล โดยที่ทางวัดไม่ต้องลงทุนอะไรเลยก็ทำได้แล้วก็ได้เงินมาก คนไปนมัสการกันแล้วก็มีมหรสพก็ไม่ต้องมี มีคนไปซื้อข้าวขายของที่นั่นก็ต้องเช่าที่ของวัดเรียกว่าวัดได้ทั้งขึ้นทั้งล่อง เมื่อเห็นวัดป่าเลไลเข้าก็นึกว่าวัดป่าเลไลเป็นวัดประวัติศาสตร์สำหรับเรื่องขุนช้างขุนแผน แล้วก็ควรจะเป็นประวัติศาสตร์ในเรื่องของพระบาทของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย ปาลิไลยกะที่พระพุทธเจ้าทรงหนีพวกพระโกสัมพี ที่ทะเลาะกันไม่สามัคคีกันพระพุทธเจ้ามาจำพรรษาหนึ่งพรรษา เป็นแดนไกลมากในพระบาลีพระไม่ได้บอกว่าที่ไหน เป็นแดนที่คนและพระทั้งหลายไม่สามารถจะไปถึง แต่ได้ว่าพระผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษ ท่านบอกว่าแดนป่าลิไลยกะจริงๆก็คือที่วัดป่าเลไลนี่เองก็น่าจะเป็นอย่างนั้น ถ้าอยู่ในเขตใกล้ๆชาวบ้านเขาก็ไปถึงที่ชาวบ้านเขาไม่พบพระพุทธเจ้าได้เลย แล้วหน้าวัดป่าเลไลก็มีวัดอยู่วัดหนึ่งเขาเรียกวัดประชุมสงฆ์ แต่วัดนี้สลายตัวไปนานแล้วเหลือแต่เจดีย์ตั้งอยู่ วัดประชุมสงฆ์นี่ก็เป็นวัดในสมัยเมื่อพระพุทธเจ้า จำพรรษาอยู่ที่นั่นพระอานนท์พาพระ500 รูปไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แต่ว่าให้คอยอยู่ตรงนั้น พระอานนท์เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแต่พระองค์เดียวก่อน ต่อมาองค์สมเด็จพระชินวรก็ทรงมาประชุมสงฆ์ตรงนั้น คือหน้าวัดป่าเลไลที่มีเจดีย์เด่นอยู่ดวงหนึ่ง นั่นเรียกว่าวัดประชุมสงฆ์เป็นที่ประชุมสงฆ์สมัยพระพุทธเจ้า ถ้าสำหรับวัดป่าเลไลนี่เขาบอกว่าวิหารนางพิมพ์หรือวันทองเป็นผู้สร้าง นางวันทองคำว่าวันทองนี่เรียกกันตามภาษาชาวบ้าน ชื่อจริงๆมีนามว่าพิมพิลาไลย ถ้าเราจะล่องใต้เลยจังหวัดสุพรรณไปอีกหน่อยหนึ่งจะพบวัดวัดหนึ่งมีนามว่าวัดขุนไกร วัดขุนไกรเป็นขุนไกรเป็นพ่อขุนแผน เรื่องนี้อย่าคุยให้ฟังกันเลยเอาไว้นานๆมีโอกาสจะเล่าให้ฟัง มันเป็นทั้งประวัติศาสตร์และก็เป็นทั้งนิยายด้วยควรเชื่อบ้างไม่ควรเชื่อบ้างแต่ก็น่าจะรู้ ในเมื่อออกจากวัดป่าเรไร สมัยก่อนเมื่อพ่อไปนั่น หลังวัดป่าเรไรไปไม่เกิน1 กิโลเมตรเป็นป่าทึบ แต่เวลานี้พ่อมองไปยังสุดสายตายังมองไม่เห็นป่าเลยมันเตียนไปหมด หลังวัดป่าเลไลพอจำเนื้อที่ไม่ได้จะห่างประมาณสัก1 กิโลหรือ2 กิโล จะมีสระอยู่4 สระมีนามว่าสระแก้วสระคาสระยมนาสระเกต เป็นสระประวัติศาสตร์ก่อนพระพุทธก่อนประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเหมือนกัน แต่พ่อก็ของดไว้ยังไม่เล่าสู่กันฟัง เดินทางต่อมาผ่านอำเภออู่ทอง สมัยก่อนอำเภออู่ทองกว่าจะไปกันได้ต้องอ้อมวิ่งเรือยนต์ไปถึงตั้งวัน ถ้าเรือช้าหน่อยวันหนึ่งก็ไม่ถึงแต่เวลานี้ผ่านหลังวัดป่าเลไลไม่ถึง20 นาที ก็ถึงอำเภออู่ทองมันใกล้เหลือเกิน ถนนหนทางนี้ให้ประโยชน์มาก ความจริงวัดในอำเภออู่ทองเป็นวัดเป็นอำเภอประวัติศาสตร์นมนาน ตั้งแต่อดีตการนานมาแล้วถึงใกล้ปัจจุบัน น่าจะคุยสู่กันฟัง ออกจากอำเภออู่ทองเข้าเขตอำเภอสองพี่น้อง อำเภอสองพี่น้องนี่ก็น่าจะคุยเรื่องเด็กหญิงเล็กๆที่พ่อตายแม่ต้องไปอยู่กับเขา กับกำนันทำงานให้เขาอย่างเดียวเพื่ออาหารเลี้ยงลูก ค่าจ้างอย่างอื่นไม่มีน่าจะคุยกัน แต่ก็ยังไม่คุย ตอนนั้นรถ ของกองบัญชาการทหารสูงสุดน้ำมันหมด แวะเติมน้ำมัน ออกจากเดินทางจากอำเภอสองพี่น้องเข้าเขตจังหวัดนครปฐม เห็นป้ายใหญ่เขาเขียนว่าโรงเรียนการบิน ก็เป็นว่าที่นั่นเป็นกำแพงแสน เลาะลัดตัดถนนไปตามลำดับ ก็เข้าเขตอำเภอกำแพงแสน เป็นอำเภอประวัติศาสตร์ของคนดุ สุรพลสมบัติเจริญที่ตายเขาบอกว่าตายเพราะฝีมือของคนกำแพงแสน แต่ว่าจะไปโทษคนกำแพงแสนทุกคนเป็นคนดุคนอำเภอกำแพงแสนนับแสนคน แต่ว่าอาจจะมีคนดุสัก10 คนถึงและไม่ถึงก็ไม่ทราบอย่าโทษกัน ผ่านเขตอำเภอกำแพงแสนมาแล้วก็เข้าจังเขตจังหวัดนครปฐม เป็นเวลา 11 นาฬิกาพักรับทานอาหาร หลังจากรับทานอาหารเสร็จออกมาจากจังหวัดนครปฐม มาเติมน้ำมันที่ปั๊มข้างนอกเป็นเวลา 12:20 น.พอดี เติมน้ำมันเสร็จก็เดินทางต่อกันไป ล้อลัดตัดทางมาจากจังหวัดนครปฐมเข้าเขตจังหวัด ราชบุรี เมื่อก่อนจะถึงจังหวัดราชบุรีเห็นฝนตกขาวฟึบ แต่ว่ารถของเราไม่ถูกฝนเพราะฝนตกเสียก่อน ออกจากเขตจังหวัดราชบุรีเข้าเขตจังหวัดเพชรบุรี ตอนนี้รถของเราถูกฝนอย่างหนัก ออกจากเพชรบุรีแล้วก็เดินทางต่อมาจะเข้าประจวบคีรีขันธ์ ผ่านหัวหิน ขอโทษผ่านปราณบุรีผ่านกุยบุรี พอถึงกุยบุรีตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 15 นาฬิกาเศษลืมเอาเวลามา ปรากฏว่ารถที่พ่อนั่งนิสสัน E20 สายยางท่อน้ำแตก รถมีความร้องสูงมีเสียงคล้ายๆกับคนเปิดไซเรนเบาๆจึงบอกให้นาทีหยุดรถ รถทุกคันก็หยุด ท่านเจ้าคุณมสุสิงหนาถ หรือว่าปู่เม ท่านขุนเรืองรัศมี แล้วก็เอียงสมนึกคนทุกคน มาช่วยกันดูรถของพ่อจับได้ว่ายางแตก ก็ยางท่อน้ำแตก หาซื้ออะไรไม่มี เจ้าคุณมสุสิงหนาถนายช่างใหญ่ ก็จัดการ เอาเทปมาพันพอประทังให้มาใช้ได้ เอียงเป็นหน่วยบริการเขาถอดแล้วก็ใส่รู้สึกว่าเขาคล่องดีมาก ขณะที่กำลังปรับปรุงรถกันอยู่นั้นก็ปรากฏว่ารถเมล์ที่เปียกนั่งมาจากกรุงเทพผ่านไป แต่ก็เปียกไม่ทันเห็นพวกเราก็ไม่เห็นกัน คิดว่าจะไปรอเปียกที่สามแยกแต่โอกาสที่จะรอก็ไม่มีเปียกไปรออยู่ก่อน กว่าจะทำกันเสร็จก็สิ้นเวลาไป เท่าไหร่เนาะถ้า 16 นาฬิกาไม่ใช่15ก็เข้าไปถึง 17 นาฬิกาเศษ จึงวิ่งกันต่อไป ถึงสามแยกประจวบคีรีขันธ์ เป็นเวลา 18 นาฬิกาเศษนิดหนึ่ง เห็นท่านพันเอกประสาน กับคุณนายสมพิษพัญญา และคณะศิษย์บางคน และก็เปียกมารอรับอยู่ มาถึงสามแยกประจวบคีรีขันธ์ จะเข้าคลองวาน จึงได้บอกให้รถจอดให้คนทุกคนเข้าห้องส้วมห้องน้ำกันเสียก่อน เพราะดีไม่ดีถ้าไปถึงบ้านห้องส้วมห้องน้ำเล็ก คับแคบและมีน้อยจะยุ่งกันใหญ่ เมื่อเสร็จภารกิจเรื่องกายถ่ายของเก่าบริโภคของใหม่คือกินน้ำใหม่แล้วก็เดินทางพันเอกพิเศษประสานพาเรือวิ่งค่ะ รถนำเข้าคลองวานผ่านจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็เลยไปคลองวาน คลองวานนี่น่าจะเรียกว่าคลองปลาวานเพราะว่าพวกชาวใต้มักจะตัดสั้นๆ เดินทางเลาะลัดตัดไปในป่าของมะพร้าวก็ถึงบ้านพันตำรวจเอกพิเศษเล็กฟอร์ตี้กับคุณนาย บ้านนี้เป็นนักบุญใหญ่จริงๆมีจิตเป็นมหากุศลมาก ยากที่จะคนอื่นเสมอทำให้เกินเถินได้คำว่าเสมอนะพอมี เมื่อเข้าไปแล้วเจ้าของบ้านก็แสนที่จะดีต้อนรับขับสู้ให้กำลังใจดีอย่างยิ่งอรบรรดาลูกรักชายและหญิง พ่อมองเวลาแล้วเห็นว่าเวลาหมดแล้วสำหรับเทปหน้านี้ ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ลูกรักทุกคนสวัสดี